เบิ่งงัวออกลูกครับ ใกล้สิออกแล้ว นี่ครับเจ้าของงัวเพิ่น ตัว หกตัว ตัวที่เจ็ดกำลังสิออก กำลังเบ่งครับ กำลังเบ่ง กำลังเบ่ง เบ่ง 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 กินหญ้ากับลูกมัน โกโก้ออกมา โกโก้ ออกมา ออกมาเร็วๆ ออกไป ออกไป ไป นี่ครับ รอลุ้น เป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ว่าตัวแม่ดิ
โอ้ พุ่น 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 อีนั่นไปตำ <laughs> ไปตำ อ๋อ ตัวนี้มาวนอีกแล้วบัดนี้ เอาหญ้ามาล่อมันไว้ ตัวนี้มาวน นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ๆ สองตัว ตัวกำลังสิออกนี่ มาแต่อุบลครับ อีอุบลแม่นบ่นี่
แม่น
นี่ครับ เบิ่ง โอ้ย ใหญ่ครับบ่ ใหญ่แฮง พันธุ์อิหยังก่อนตัวนี้ ลืมพันธุ์ละ ตัวดำๆ นี่
จำบ่ได้
ลิโก้บ่ ครับ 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 รอลุ้นใกล้แล้วครับนี่ ถุงน้ำออกมาแล้วนะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว <laughs> มันเหลียวเบิ่ง เตรียมมาดึงออกเด้อท่านว่า โอ้ย ก็กินหญ้าอยู่ ขาออกมาแล้ว เบ่งแล้วเบ่งแล้วครับเบ่งออกแล้ว
โอ้ยเลยสิเบ่ง
เบ่งแล้ว ขามันออกมาแล้วจังน้อยถุงแตกมันก็ออก
ปะอาด ปะอาดอ้อยเลยสิเบ่งขี้นำปวดขี้
ออกแล้วสิออกแล้ว
เอางัวเพิ่นออกลูกเราบอกคือไปถ่ายรูป
กำลังออก
ออกขาแล้ว
ขาออกมาแล้ว
จักพ่อน้องเต้นมาถ่ายรูปอยู่นี่
ขาเห็นขาแล้วแต่ว่าถุงน้ำมันบ่ทันแตกออกอยู่
ใช่เลยไหมยี่น้อง
มาเด้อมาดึงออกซอยมันไหมนี่
บอกยายน้องมาเบ่งซอยมันแม่ละ
ว่ามาดึงไหม คันดึงออกมันก็ออกแล้วนี่
บู๊ยมันคือเบ่งดีแท้
ต้องมาดึงออก
อ้อยไปเต้นอยู่บางนั้นมันถอยออกแม่อ้อยเห็นรอย
ดิ
แล้ว
แม่ปาน้อมมาอันดึงออกแม่มันออกแห้งหรอ
มาดึงออกซอยมันแม่
อ้าวสุด
มาดึงออกซอยมันแม่
มันออกเง่าหรอ มันเด่นดีดีไหม
สด
มาจิ้มออกให้มันนี่ให้มันแตก
ยายอ่อนยายอ่อน
พอดีจะกับผีเลี้ยงคนอื่น
น้ำสิเข้าดังมันเด้ มาดึงออกเนี่ย
ออกแล้ว
ใกล้ออกแล้ว
ขามันได้ออกก้อนเนาะ
นั่นออกมาแล้ว
เจ้าคือว่าอันนั้นน้ำมันได้ไม่ป้านั่น
จอน้ำ
ทางน้ำให้มันออกนั่นเออ นั่น
โอ้ยกลุบเข้าไปอีกเหรอ
ออกอีลาออก
ลุบเข้าไปอีกเหรอ
มันนอนลงอีกมันยังสิออก โอ้มันเตรียมพาแล้วต้นนั่น เตรียมพาว่าต้นนั้นดู ออกอีลาโอ้ยออกง่ายๆ
ขาสั่น
มันพังน้ำออกแล้วมันออกง่ายอยู่ดอกมันแตก
ที่ออกแล้ว
นมมัน
นมมันก็เป็นแต่ได้ตัวเธอ
เบ่งแล้วเบ่งแล้ว
คือคนนั่น
นี่ครับงัวออกลูกงัวออกลูก
มันเอามาไก่ โอ้ย
ผู้ใดบ่เคยเห็น
ป้าดูดังเลย ขามันออกก่อนบัดได้แทงงัวเนาะ
ไอ้
หัวกับไข่
ไอ้เนี่ยเห็นปากมันแล้วนะ ปากมันออกแล้ว
แม่ป้าดึงอืด
ปากออกแล้ว
เครื่องตัว
ปลาน้อมเข้าไปมันสิลุก
ออกไปมันก็สิลุกขึ้น
ใจกวกมาหันที่นั่นตัวเนาะ
อืดน่ะมันเบ่ง
นั่นนั่น
หัวออกแล้ว
นี่ปลาน้อมหัวใหญ่ก็บักนั่นอีก
หัวออกแล้ว หลบรถเด้อ
รถเด้อ
มึงน้ำสดนะรถเหยียบเด้
สดมานี่สดมานี่
รถเหยียบได้นะ
หนาใหญ่
เอาแม่ป้าป้าจะดึงน้องออก
ดึงซอยเนี่ยปลาน้อมดึงได้แล้ว
ออกแล้วดึงได้แล้วนะ ดึงขาออกเลย
ดึงรถ
ครับ
ดึงยางมันออก
ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้ยน่ะนี่มันติดตก
มันเห็นมันบ่ให้ดึง
ดึง
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วละโอ้ยเลยตกเจ็บซ้ำ
เก็บดอกอ่อนๆอยู่
มาหันนอน ออกแล้วออกแล้ว
เอาแกนไปปัดตัวรถ
เอาละครับ
ไปเบิ่งน้องเนาะ
รุ่นล่อรุ่นตัวผู้หรือตัวเมีย
ยาวๆถึงจะตัวผู้
ตัวผู้ป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกับบ่นอนเนาะ
ระวังเด้อปลาน้อม
แล้วออกแล้ว
ตายแล้วมั่วกู
ข้อ
เอาข้อมันออกไหมแม่ป้า
เออเอาข้อมันออกเออ
โอ้เลี้ยเอาบานนี่ลาเลี้ยเอา
ออกแล้ว
ผู้ใส่
อุ้ยตัวใหญ่เถอะวะ
แม่บ่
เดี๋ยว
เลี้ยเอา
ให้มันเลี้ยวรถ
ดินละเข้าปากมันน่ะ
นมสดรถ
จับมันไว้เนี่ย
ไล่ซุ่มนั่นออกนี่ครับออกแล้ว ครับ
ของ
ตัวใหญ่เติบ
สีไหม
โอ้ยตัวนี้สีดำแห้ง
เออ
ดำปึ๊ดเลย
สีคือบักอันผู้ผาเลย
ตัวนั้นก็ดำแห้งเลย
ครับปลอดภัยแล้วครับ แม่มันเลียจังน้อยกับลูก นี่ครับใครบ่เคยเห็น
ออกแล้ว
แล้ว
ครับ
ตัวบักใหญ่วะ
ครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ
ยาวเครียดเลย
ติดตามน้ำครับ สวัสดีครับ